สวัสดีค่ะ ความฝันของคุณกำลังจะเป็นจริง ก่อนที่เราจะมาดูความฝันของคุณจะเป็นจริงนั้น เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณเป็นใคร มีพลังงานอย่างไรกันมาบ้างนะคะ ไปพบเจออะไรกันมานะคะ ใบแรก โอ้ ว้าว นี่ไงคะ พลังงานของคนที่กำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ พลังงานของคนที่กำลังรอคอย พลังงานของคนที่เริ่มรู้สึกอยู่กับตัวเอง และรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ มาค่ะ แล้วเรามาดูต่อนะคะ ว่าความฝันอะไรของคุณจะเป็นจริง สิ่งที่คุณรอคอย ฝันที่คุณรอคอยอะไรจะเป็นจริงนะ คุณรอคอยอะไรกันอยู่คะ คุณรอคอยกันอยู่นะ รอคอยอะไรคะ 8 เหรียญ คุณรอคอย สิ่งที่กำลังจะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน งานบางอย่างที่คุณรักและอยากจะทำ ที่คุณมีพรสวรรค์ ที่คุณมีความสามารถ ที่คุณสามารถจะพัฒนาไปได้ คุณกำลังจะได้งานที่คุณสามารถทำมันได้เป็นอย่างดี คุณสามารถทำงานนี้เพื่อสร้างความมั่นคงกับตัวเองได้ คุณสามารถทำงานนี้เพื่อความก้าวหน้าของคุณ คุณรอที่จะทำงานที่คุณมีความสามารถ ที่คุณมีพรสวรรค์ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ คุณจะได้งานที่คุณรัก คุณจะได้งานที่คุณมีพรสวรรค์ คุณจะได้งานที่คุณมีความสามารถ และคุณจะได้งานที่พาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง ความมั่นคง โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ